มาเริ่มต้นทักทายคุณหนูดีกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นี่ก็หัวข้อน่าสนใจนะคะนำมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งทฤษฎีในเรื่องของหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่านอนเยอะนอนผิดนอนถูกมันมีผลต่อน้ำหนักของเราแล้วก็สุขภาพโดยรวม แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่าหนึ่งในตัวช่วยของการที่ทำให้น้ำหนักของคุณเนี่ยหายไปได้อย่างถูกต้องสม่ำเสมอนั่นก็คือการนอนหลับให้ถูกวิธีนะคะ หนังสือที่เราจะนำมาพูดถึงนี้ชื่อว่าอะไรคะ ฮัลโหล ค่ะ
สำหรับเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือแปล แล้วก็ตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ คุณผู้ฟังคุณปูเป้ว่าหนูดีเองก็เห็นแล้วก็คือหนังสือเรื่องการนอนเนี่ยมันมีหลายเล่มมาก
ค่ะ
แล้วมันออกมาเรื่อยๆ ทั้งเป็นหนังสือคนไทยเขียนนะคะ
อืม
หนังสือแปลเขียนทั้งโดยแพทย์หรือทั้งผู้เชี่ยวชาญทั่วๆไป นะคะ ทีนี้เนี่ยก็เล่มนี้มันน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือข้อแรกเนี่ยมันเป็นหนังสือใหม่อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ก็เลยหยิบมาดูแล้วก็เป็นหนังสือแปลนะคะ คนเขียนเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ชื่อซาโตเคโกะ
ค่ะ
แล้วก็หนังสือเนี่ยชื่อว่าแค่นอนดีก็ผอมได้
อืม
เขาคำโปรยว่าแค่นอนดีมีคุณภาพใครๆก็ผอมลงได้เดือนละหนึ่งกิโลกรัม ไม่ใช่ดิฉันเชื่อนะดิฉันซื้อมาก่อนมาเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเคล็ดลับปั้นหุ่นสวยแบบไม่ต้องพึ่งยา
อืม
ออกกำลังกายหรือคุมอาหารเริ่มทำได้ทันทีตั้งแต่คืนนี้เลย
อือหือ นะคะหน้าปกนี่ดิฉันโพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะ
ก็
รูปดิฉันกำลังนอนหลับคุดคู้อยู่บนม้านั่ง สวยๆในเพจของเราเข้าไปดูได้ ทีนี้เนี่ยพอฟังดูว่า นอนเยอะนอนอย่างอ่ามีจำนวนชั่วโมงที่เหมาะสม เขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ย เท็จจริงเป็นอย่างไรข้อมูลจากหนังสืออะค่ะ
ค่ะในในหนังสือเนี่ยจริงๆถ้าใครเนี่ยค่ะไปหยิบเล่มนี้เนี่ยพลิกไปดูปกหลังเนี่ยเขาสรุปหนังสือทั้งเล่มไว้ในปกหลังเลยแหละ <laughs> จริงจริงๆอ่านที่ปกหลังมันก็คือจบเลยแต่ว่าในเล่มมันก็จะเป็นรายละเอียดนะการจัดห้องนอนการเตรียมเข้านอนกินกาแฟก่อนนอนมีผลไหมนู่นนี่บลาบลาไปเรื่อยโอเคหนังสือเล่มไม่ใหญ่มากหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทหนูดีว่าโอเคนะคือหนึ่งจบอ่านแล้วเราได้อะไรใหม่ๆนะคะคือมันไม่ได้ค่อยซ้ำซ้อนกับเล่มอื่นด้วย
อือหือ ค่ะ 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 อืม
นะคะอย่างไรก็ตามในปกหลังนะนี่คือทั้งเล่มดิฉันอ่านให้ฟังได้ไม่เกินสามสิบวิก็คือ เขาบอกว่าถ้าน้ำหนักตัวลดลงได้แค่นอนหลับสบายๆคุณจะคุณอยากจะลองไหมเอ่อข้อที่หนึ่งการนอนหลับในแต่ละคืนเผาผลาญพลังงานได้ถึงสามร้อยกิโลแคลอรี่
ค่ะ ค่ะ
หากนอนแบบนี้ได้ทุกคืนก็จะลดน้ำหนักได้มากที่สุดถึงหนึ่งกิโลกรัมโดยไม่ต้องทำอะไร
อืม
เพราะ growth hormone คือทหารเอกที่คอยสลายไขมันสะสมยามค่ำคืน
ค่ะ
ยิ่ง growth hormone หลั่งเยอะเนี่ยคุณจะยิ่งผอมไว
อืม
และเวลาที่สำคัญที่สุดคือเป็น keyword เลยนะของทั้งเล่มเลยนะช่วงเวลาที่ต้องหลับค่ะคือสี่ทุ่มถึงตีสาม
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าหลับช่วงนี้เนี่ย growth hormone จะทำงานได้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสำหรับใครที่นอนดึกนะคะ ดึกนี่หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เกินสี่ทุ่ม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสี่ทุ่มจะเป็นเวลาเอ่อเวลา cut off ที่ดีมักจะใช้สอนเด็กๆนะคะ
อืม
มัธยมมหาวิทยาลัย เรารู้มันทำยากเนาะบางทีมันจะมีแบบงานด่วนต้องส่งรายงานนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ต้อง present คือมันมีอะไรเยอะแหละเราเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่คืนไหนทำได้ก็ช่วยทำนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเล่มนะคะ คือเปิดมาเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้จะให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นหนังสือใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดิฉันไม่ได้ค่าจ้างจากเขาเนี่ยดิฉันไม่เสียตังค์ร้อยหกสิบห้าบาทพูดอยากเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ช่วงเป็นหนังสือใหม่บอกนิดนึงในฐานะนักเขียนมันจะหยิบง่าย คุณไม่ต้องไปสั่งให้เขาส่งมา
ค่ะ
เพราะมันจะวางอยู่แถวๆหน้าร้าน ถ้าใครชอบก็ไปสอยๆมา พอมันกลายเป็นหนังสือเก่าสักหกเจ็ดเดือนเนี่ยค่ะ
อืม
คุณต้องไปตามหาหลังร้าน หรือบางทีมันไม่มีในร้าน คุณต้องสั่งให้เขาส่งมาให้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็ฟรีนะ คุณไปร้านแถวบ้านคุณใช้เวลาสักสี่ห้าวัน เขาก็ย้ายสาขามาให้คุณได้ฟรี
อืม
นะคะ ก็โอเค ข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเอ่อถ้าเราอยากให้ growth hormone มามาเป็นเพื่อนเรา คือ growth hormone คือฮอร์โมนที่ช่วยในการดูแลร่างกายแหละ ในเด็ก มันก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต ในผู้ใหญ่มันก็ช่วยเรื่องการทำให้ร่างกายมันสมดุลนะเนาะ แล้วก็นอนก็คือพยายามเข้านอนให้ได้ตั้งแต่สี่ทุ่ม ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่นอนดึกจนชิน จะมานอนสี่ทุ่มมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมีง่วง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่หนูดีชอบมากเลย คุณหมอของหนูดีแนะนำหนูดีมาบอกว่าวิธีการนี้ง่ายที่สุด
ค่ะ
ให้บังคับตื่นเช้าไปเลย
อืม
บังคับตื่นง่ายกว่าบังคับหลับ
ค่ะ
คือถ้าคุณโดนนาฬิกาปลุกอะโดนตีห้าโดนตีสี่หกโมงยังไงคุณก็ต้องตื่นถ้าคุณสมมติว่ามันก็ร้องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณปรับมาตื่นเช้าหลายๆวันติดๆกันเนี่ยคุณจะเริ่มง่วงเร็วขึ้นเพราะร่างกายคุณต้องการการนอน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการบอกว่าฉันจะหักดิบละฉันจะนอนให้เร็วขึ้นสักสี่ทุ่มนะคะอยากจะผอมหรืออยากจะสุขภาพดีหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คุณบังคับตื่นเช้าให้ได้ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณจะง่วงจนตอนคืนเนี่ยมันจะค่อยๆอยากหลับหัวค่ำเองก็ใช้วิธีนั้นในการปรับสมดุล
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยค่ะมันมีหลายๆอย่างคุณปูเป้ที่หนูดีเนี่ยแอบงงมาก
อืม
ข้อหนึ่งในนั้นไม่เกี่ยวกันเลยนะเกี่ยวกับนอนกลางวันเขาบอกการนอนกลางวันก็ดีนะคะแต่ว่าหลายคนจะงงว่าทำไมบางทีกินกาแฟแล้ว
อืม
หลับได้นะคะก็
ค่ะ
ที่น่าสนใจคือในหนังสือเล่มนี้เขาพูดว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะเพิ่มการนอนนะคะประมาณสิบห้านาทีช่วงบ่ายซึ่งมันจะดีมากนะมันจะทำให้แบบช่วยในการปรับสมดุลโดยรวมของร่างกายมีงานวิจัยเกี่ยวกับการนอนกลางวันเยอะ
อืม
แต่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะตื่นมาสดชื่นหลังนอนกลางวันเนี่ยก็คือไม่ไม่นอนเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ
ค่ะ
ให้คุณกินกาแฟสมมติคุณกินอาหารเที่ยง
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณจะนอนแอบงีบนิดนึงก่อนกลับมาเริ่มงานตอนบ่ายเนี่ย
ค่ะ
กินอาหารเที่ยงเสร็จคุณก็กินกาแฟไปเลย
อืม
แล้วคุณก็งีบเลยเพราะเหมือนว่ากว่าคาเฟอีนมันจะทำงานเนี่ยมันใช้เวลาดูดซึมเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีคุณปูเป้
ค่ะ
ก็คือคุณดื่มปุ๊บคุณยังหลับได้อยู่ คุณก็หลับไปหลับไปตื่นมาตอนบ่ายคาเฟอีนทำงานพอดี
อืม
คุณก็แบบได้ทั้งการหลับนอนกลางวัน แล้วคุณยังได้คาเฟอีนเข้าไปสำหรับช่วงบ่ายด้วยสำหรับคนที่ติดกาแฟมันก็เป็นก็เป็น trick เล็กๆในหนังสือที่ดิรู้สึกว่าเออหนังสือนี้เขาก็มีอะไรที่ใหม่ๆหลายๆอย่างอะนะคะ ที่ที่น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเนาะ
อื่นๆ
เดี๋ยวค่อยมาต่อในช่วงหน้าค่ะ
ได้เลย
พูดคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งในปัจจัยก็คือ growth hormone ที่ทำให้เกิดการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ แต่ทีนี้ก็เคยเอ่อเห็นบทความเหมือนกันคุณหนูดีบอกว่าถ้านอนแบบว่ามากเกินไป อันนี้ก็ บางคนบอกอุ๊ยดีสินอนเยอะๆก็จะได้ผอมไม่ได้นอนกินบ้านกินเมืองเขาบอกว่านอนมากเกินไปจริงๆแล้วมันก็ อาจจะส่งผลกลับกันก็ได้
ไม่ได้ดีค่ะไม่ได้ดีแล้วก็หลายๆคนบางทีบางคนบอกว่าเป็นสัญญาณของภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะคือการนอนเยอะแล้วก็ไม่อยากตื่นมาเผชิญอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยค่ะในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงประเด็นนั้นด้วยว่าเวลาที่เราหลับลึกกับหลับตื้นเนี่ยคือในในระหว่างตอนกลางคืนเนี่ยจะมีช่วงที่ตาเราเนี่ยกรอกเร็วเรียกว่า
ค่ะ
rapid eye movement เนอะช่วง อาร์ อี เอ็ม
ค่ะ
นะคะเราก็จะอันนั้นจะเป็นช่วงที่เป็นหลับลึกมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือให้ตื่นในช่วงที่เราหลับตื้น
ค่ะ
ซึ่งหลังจากหกชั่วโมงเป็นต้นไปสมมติเรานอนได้ถึงหกชั่วโมงแล้วเลยหกชั่วโมงไปในเล่มเขาบอกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเราสามารถที่จะตื่นได้ละ
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือหนูดีเองก็เคยได้อ่านงานวิจัยนะคะที่พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคนเราเนี่ยไม่ได้มีงานวิจัยที่บอกว่าต้องนอนเกินวันละแปดชั่วโมงนะ
ค่ะ
แต่ที่มีงานวิจัยจริงๆก็คือหกชั่วโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
เราควรนอนให้ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
แล้ว ในงานวิจัยนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้านอนต่ำกว่านี้มากๆเช่นแบบสมมติวันละห้าชั่วโมงซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่ช่วงนะคะบางทีคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยบางคนนอนแค่ห้าชั่วโมงรู้สึกเต็มอิ่ม
อืม
อันนั้นก็เป็นเป็นกรณีไปแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อถ้าต่ำกว่าหกชั่วโมงครึ่งในวัยเนี่ยวัยเจริญพันธุ์ทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยบางทีมันส่งผลเสียทำให้แบบภูมิต้านทานต่ำหรืออะไรเพราะฉะนั้นก็ให้ดันให้มันทะลุหกชั่วโมงครึ่งไปให้ได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดถึงหลายๆอย่างเลยนะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพูดถึงแค่เรื่องนอนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะพูดเรื่องอาหารด้วย
อืม
พูดเรื่องไลฟ์สไตล์ออกกำลังอะไรต่างๆในนั้นเพื่อคือ หลายๆคนเนี่ยค่ะมาถึงเตียงแล้วทำนู่นทำนี่จุกจิกในบ้านแล้วก็บอกว่าเออสมมติสักสองทุ่มง่วงไม่หลับยังต้องทำนู่นทำนี่เลี้ยงลูกทำอาหารจุกจิกเดี๋ยวคอยดูนะสัก ตอนเวลานอนนะจะหลับให้เต็มที่ปรากฏกว่าจะได้นอนเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ตีหนึ่ง
ค่ะ
ตีหนึ่งเนี่ยไม่หลับแล้ว
อืม
มันหลับรู้สึกว่าตาแข็ง
อ่า
ตาค้างนอนไม่หลับ
ค่ะ
นะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็มาจากการที่เหมือนกับฮอร์โมนที่ช่วยในการหลับของเราคือเมลาโทนินเนี่ย
อืม
เขาหลั่งประมาณพอแดดหมดเนาะเราก็จะเริ่มหลั่งละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปเหมือนไป peak มากช่วงประมาณเที่ยงคืนทีนี้เนี่ยมันจะค่อยๆลดพอมันค่อยๆลดเนี่ยพอเมลาโทนินพอมีเวลาที่หลั่งเมลาโทนินเยอะมันจะง่วงเองธรรมชาติพอมันลดแล้วมันหายไปเนี่ยเราจะตื่นเองตามธรรมชาตินี่คือคือวัฏจักรปกติของมนุษย์ทีเนี้ยพอเราดันไปฝืนแล้วเราไม่เกาะไอ้ไอ้
ค่ะ
curve ตรงนี้เนี่ยพอเขาเริ่มลดเนี่ยมันจะหลับยากเองมันจะตาแข็งเอง
ค่ะ
นะแล้วบางทีคิดนู่นคิดนี่อันนึงที่เป็นปัญหาคนเมืองแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดไว้เนาะ
อืม
ก็คือว่าเราอะ สมองคิดนู่นคิดนี่เยอะร่างกายไม่ active เท่าสมอง
ค่ะ
พอถึงเวลาจะหลับสมองอะมันมันคิดนู่นคิดนี่ไปละเริ่มล้าร่างกายมันยังไม่ล้าเลย
ค่ะ อืม
มันยัง fresh เราไม่ได้ใช้มันเลยเนี่ยบางทีมันหลับยากเพราะฉะนั้นหลายๆคนได้พบว่าออกกำลังกายช่วงเย็นไม่ใช่ช่วงก่อนนอนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงเย็นๆเนี่ย หลับดีขึ้นคุณปูเป้
อืม
เนาะก็เดินไปเดินไม่ไม่ได้ไปยิมนี่เดินไปในหนังสือนะเขียนในคนญี่ปุ่นคุณเดินกลับจากออฟฟิศคุณเดินไปเดินมาสิอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เดินมาก็คุณคุณฟังแล้วคุณเป็นไงบ้างตัวคุณการหลับเป็นยังไงคุณผอมด้วยคุณต้องหลับดีแน่เลยคุณปูเป้
อ๋อ ไม่มีปัญหา
ผอมติดไปเลย
ไม่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับ ยกเว้นว่าถ้ามีเสียงดังรบกวน อันเนี้ยจะเป็นปัญหา เคยไปเหมือนกับว่า อ่ะค้างกับ ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย แล้วถ้ามีคนกรน อันนี้ปูเป้หลับไม่ได้ เพราะว่า อื้อหือ บางคนก็บอกว่า โอ้โห ขนาดหวอดังยังไม่สะทกสะท้าน อันนี้ไม่ได้เลยเสียง ถ้าเป็นแบบเสียงกรน เสียง เอ่อ รถหวอมามอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องเนี่ยจะทำให้ดิฉันตื่น แต่นอกเหนือจากนั้นคือหลับสบายหายห่วงค่ะ ได้ทุกที่ทุกเวลา
เออดีดีมากเลยเนาะจริงๆคนหลับดีนี่เป็นแบบเป็นความโชคดีมากๆเลย
อืม ค่ะ
เนาะแล้วก็สำหรับหลายๆคนด้วยนะคะสมมติว่าคุณเพราะบางทีมีเป็นพันธุกรรมนะคะการแบบภาวะนอนไม่หลับเนี่ยเป็นพันธุกรรมได้ด้วย
อ่า ค่ะ
เนาะก็ สำหรับหลายๆคนที่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาวะนอนไม่หลับที่ต้องกินยานะคะหนังสือเล่มนี้หนูดีว่าเหมาะเลยล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาก็พูดถึงอะไรในชีวิตประจำวันเยอะนะอย่างเช่นถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำเนี่ยหนูดีสังเกตอย่างคนไทยกินน้ำน้อยคุณปูเป้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยดื่มน้ำไม่เข้าใจว่าทำไม
ค่ะ
เอ่อแล้วที่รู้ทำทำไมถึงถึงสังเกตว่าคนไทยกินน้ำน้อยเพราะหนูดีคิดว่าตัวเองกินน้ำปกติแล้วเวลาไปไหนสมมติอยู่กับใครทั้งวันว่างอะไรมั่งจะโดนทักว่าเฮ้ยหนูดีทำไมกินน้ำเยอะจัง
ค่ะ
ก็แบบไม่นะหนูดีก็กินเหมือนที่เราโดนสอนมาเลยอะ
ค่ะ
ว่าจิบไปเรื่อยๆทั้งวันพกขวดน้ำติดตัวกินไปเรื่อยๆเราก็จะคอยเข้าห้องน้ำแบบชั่วโมงนึงทีละเข้าหนนึงอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็ในเล่มเนี่ยเขาพูดว่า ดื่มน้ำวันละสองลิตรช่วยให้ผอมลงเพราะว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้ปกติแล้วเนี่ยช่วยในการลดน้ำหนักด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจึงมีคำพูดในประเทศญี่ปุ่นว่าใครอยากผอมให้ดื่มน้ำมากๆเนื่องจากระบบขับถ่ายใช้น้ำในการหมุนเวียนของเสียออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นเหงื่อปัสสาวะอุจจาระ
อืม ค่ะ
หากมีปริมาณของเหลวไม่เพียงพอของเสียจะถูกขับออกมาไม่หมดและยังตกค้างอยู่ในร่างกายส่งผลให้ระบบเผาผลาญทำงานแย่ลงและสลายไขมันได้ยากด้วย
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้นะคะแล้วก็ผู้เขียนบอกว่าการดื่มน้ำให้ได้สองลิตรต่อวันโดยเฉพาะน้ำที่เย็นกว่าอุณหภูมิของร่างกายเล็กน้อยวงเล็บคือน้ำในอุณหภูมิห้องเวลาเขาเขียนเนี้ยเขาต้องวงเล็บนะเดี๋ยวคนไปใส่น้ำแข็ง
ค่ะ
เพราะว่าน้ำที่ตั้งในอุณหภูมิห้องจะเย็นกว่าร่างกายเราเล็กน้อยอยู่แล้วโดยคุณไม่ต้องเติมน้ำแข็งนะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเพิ่มความร้อนให้สูงขึ้นซึ่งเป็นผลดีต่อการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ
อืม นะคะ
แล้วก็โอ้อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะอันนึงนะคะก็ที่เขาบอกนะคะมาเช็คกิจกรรมก่อนเข้านอนกันเถอะ
ค่ะ
นะคะเอ่อห้าข้อ
ค่ะ
ถ้าคุณทำห้าข้อนี้คุณอ้วนแน่นอนนี่มีให้เช็คหนึ่งกินมื้อเย็นจนอิ่มแปร่
ค่ะ
นะคะออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งก่อนนอนเป็นประจำข้อต่อไปชอบดูรายการหลังเที่ยงคืน
อืม ค่ะ
ข้อต่อไปดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนเป็นประจำและข้อต่อไปอันนี้คนไทยจะลำบากหน่อยอาบน้ำฝักบัวเท่านั้น
อืม อืม
คนญี่ปุ่นชอบให้แช่เนาะ
ค่ะ
อืมก็เขาบอกว่าถ้ากินมื้อเย็นเนี่ยจนอิ่มเกินไปเนี่ยอืมไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นกินมื้อเย็นแบบไหนช่วยให้นอนหลับสนิทกินประมาณสามชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ
ค่ะ
จะช่วยให้ไม่อึดอัดเกินไปและไม่เป็นกรดไหลย้อนด้วย
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเขาขอให้แช่น้ำอุ่นและอาบน้ำก่อนเข้านอนประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะแต่ว่าคนไทยก็เข้าใจบางทีไม่สะดวกจริงๆที่เราจะ แช่น้ำแล้วก็อันข้อสุดท้ายก็คือว่าเขาขอว่าถ้าเป็นมื้อเย็นนะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
ค่ะ
เอ่อก่อนมื้อเย็นและที่คนไม่ค่อยรู้
อืม
อ่าเขาก็เตือนไว้ในหนังสือคือช็อกโกแลตและชาเขียวเพราะมีคาเฟอีนและช็อกโกแลตบางแท่งมีคาเฟอีนสูงกว่ากาแฟด้วยก็อยากให้คุณระมัดระวังว่าบางทีเผลอไปกิน
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
เอ่อไปกินเลี้ยงกับเพื่อนอาหารเย็นกินเอ่อเค้กช็อกโกแลตแล้วอาจทำให้นอนไม่หลับได้ด้วยก็เนี่ยค่ะเป็นภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ดีว่าดีนะอื่นๆรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเช่นทำห้องนอนให้ไม่อับชื้นให้อากาศโปร่งถ่ายเทได้สะดวกไม่มีฝุ่นอันนี้ก็ช่วยเยอะเพราะการมีฝุ่นแล้วเราสูดฝุ่นไปตอนนอนตอนคืนก็บางทีทำให้หลับไม่สนิทเหมือนกันอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็ให้คุณผู้ฟังโทรมาสอบถามแล้วกันนะคะว่า อ่า โอเคล่ะ พอได้ยินข้อมูลแบบนี้แล้วมีความสงสัยอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการนอนแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนั้นแบบว่าเออ ก็พอลองนอนเยอะๆแล้วมันก็ ก็ค่อนข้าง work นะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โทรมานะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ
We love to share.
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจปูเป้สวัสดีค่ะพี่หนูดี
ค่ะ ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ จ๋าค่ะคุณแม่น้องบาสค่ะ
ค่ะ อ่า มีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์อะไรอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
คือแบบนี้ค่ะคือเวลาที่เราไปทำงานกลับมาบ้านนะคะ
ค่ะ
ประมาณสักสี่ห้าทุ่มมันเหมือนกับ reset วันใหม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่หลับไม่นอนค่ะและส่งผลนะคะเพราะเราอ้วนโดยที่ไม่ได้ทานอะไรมาก
ค่ะ
ก็เลยสงสัยค่ะว่าเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ดีคะ
ค่ะ
เออเมื่อเมื่อกี้สัญญาณไม่ชัดเออ
ค่ะ บอกว่ากลับมาที่บ้านเหมือนแบบว่าเป็น reset วันใหม่ คือไม่หลับไม่นอนคุณหนูดี
ฮะใครคะเออคุณผู้ฟังหรือว่าลูกคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังค่ะ
อืมอันอันนี้คือ jet lag เหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่หนูดีน้องบาที่เป่าแซกอะค่ะพวกเราไปทำงานกันประมาณกลับมาถึงบ้านสี่ห้าทุ่ม
ค่ะ
แล้วเหมือนกับเริ่มวันใหม่ค่ะพอมาถึงบ้าน
ค่ะ
ไม่หลับไม่นอนค่ะอยู่กันจนตีสองตีสามก็มี
อันนี้คือคุณผู้ฟังหรือลูกคะ
แล้วก็ ทั้งคู่เลยค่ะดีเจปูเป้ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่ ค่ะ ค่ะ
แล้วคือไม่ได้ทานอาหารเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอ้วนเราก็เลยแบบจะทำยังไงกับ
เช็คไทรอยด์หรือยังคะ เคยไปตรวจสุขภาพ
ไม่ค่ะไม่เป็นค่ะไปตรวจแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วอันอันนี้คือดีฟังเราต้องขอโทษจริงๆไม่เคลียร์คือเป็นคุณแม่ที่มีลูกแล้วก็เวลามีกิจกรรมนอกบ้านด้วยกันแล้วกลับมาที่บ้านดึกๆเนี่ยก็คือจะไม่ไม่ง่วงทั้งคู่เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบสองค่ะพี่หนูดีคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
คุณแม่น้องบาสอะค่ะน้องบาสที่เป่าแซกโซโฟนให้งานพี่หนูหวานนะคะแล้วตอนนี้น้องรับงานดนตรีเยอะ
อ๋อ
กลับถึงบ้านสี่ห้าทุ่มแล้วเป็นปัญหาหนักมากพวกเราเคยไปซื้อยาแผงสี่ร้อยกว่าบาทอะค่ะเพื่อมาทานแล้วจะให้นอนไม่นอนค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ เข้าใจละเพราะว่าเพราะว่าคือเราเรางานที่รับเป็นงานดนตรีด้วยแล้วก็อยู่ในกิจกรรมที่มีเสียงดังตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราเหนื่อยนะคะพวกเราเหนื่อยนะคะตอนที่ทำงาน
ค่ะโอ้ อืม
เรามีความรู้สึกว่ากลับมาบ้านฉันต้องนอนแน่ๆแต่ไม่ค่ะพอกลับมาถึงบ้านก็
อืม ใช่ใช่ใช่ นึกภาพออกแล้วล่ะเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่ไปเนี่ยมันเป็นงานเลี้ยงเพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นงานเลี้ยงที่มันแบบตื่นเต้นหรือว่าสนุกมากๆเขาจะไม่จ้างนักดนตรีไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนโดนกระตุ้นตลอดเวลาเลยแล้วแทนที่จะกลับมาถึงบ้านแล้วเหนื่อยแล้วหลับเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้การแบบไอ้ความตื่นเต้นหรือการที่โดนกระตุ้นด้วยเสียงด้วยงานเนี่ยมันยังอยู่แล้วมันหลับยากมากทีนี้เนี่ยโหนี่ต้องโหหนูดีหนูดีมันมันเป็นการให้คำปรึกษาไม่ได้แล้วล่ะเพราะมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วยแล้วจริงๆถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยน่าคุยกับหมอว่าทำยังไงเพราะว่าเพราะว่า คือถ้าใช้แค่วิธีการคิดหรือปรับไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็ต้องปรับไลฟ์สไตล์จริงๆแหละเพื่อให้การหลับมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าดูลักษณะอย่างเงี้ยถ้าทางก็คงจะหลับยากถึงแม้เป็นตัวหนูดีถ้าไปทำงานในงานเลี้ยงที่เราต้องเป่าแซกโซโฟนด้วยเนาะแล้วกลับมาดึกด้วยด้วยอาชีพมันต้องดึกด้วยเนาะ
ค่ะ
อืมมันก็จะหลับยากอืมอาจอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเลยล่ะคุณโปเป้คิดว่าไงเอ่ย
คงคงต้องต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ต้องดูว่าปัจจัยแวดล้อมในบ้านน่ะมันมีอะไรที่ทำให้เราแบบไม่หลับหรือเปล่านะคะอาจจะมีแบบเสียงดังไหมหรือว่าเป็นคนหลับเปิดไฟหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เออ เออ
ไม่ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะปิดไฟ
อ่าปิดไฟมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่รบกวนอาจจะมีพวกอุปกรณ์อ่ามีตู้ตู้แอมขยายเสียงอะไรอยู่ใกล้ๆป่ะเพราะว่าบางทีเรื่องของคลื่นไฟฟ้ามันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่หลับ
อืม อืมใช่หรือว่าเราเราเรา
อ๋อ
มีปะคะมีปะคะมีตู้
อยากรู้ว่าหลับหลับ
มีค่ะมี
แอมปะคะ
อีกทีกี่โมง
ค่ะ เครื่องเสียงเลยค่ะ
มีตู้แอม
เครื่องเสียง
เครื่องเสียง
ตู้แอม
ค่ะเสียบปลั๊กตลอดเวลาเอ่อมีการเปิด
มิกเสียง
standby อะไรไว้ไหมคะคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่น
ปิดด้วยรีโมทค่ะไอตัวเครื่องเสียงนะคะ
อ่ะ ลองลองแบบว่าปิดจริงจังอะแบบปิดสวิตช์ไปเลยอะฮะอันนี้ก็ก็ไม่ทราบเพราะว่าสถานที่นอนกับไอตัวที่วางอุปกรณ์เหล่านี้มันอยู่ใกล้กันในในห้องนอนหรือเปล่า
อืม ใกล้ไปหรือเปล่าแต่ว่า
อยู่ในห้องนอนค่ะ
อยู่ในห้องนอนลองดูลอง
โอเคค่ะ
ปิด ดึงปลั๊กแอมไมโครโฟนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะคะ
ค่ะแล้วหลับแล้ว
อ่า
แล้ว
หลับได้จริงๆกี่โมงคะสมมติกลับมาแล้วทั้งคืนไม่หลับทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมคะกับน้องบาส
<chuckles>
มาหลับกันอีกทีกี่โมงคะ
ตีสองค่ะ บางคืนตีสามคืออยู่แบบต้องให้แบบหลับกันไปเองอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็แบบ เราต้องแยกกัน เพราะจะคุยเรื่องงานกันตลอดด้วยค่ะ
อืม
กลับมาถึงก็จะคุยงานงานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราสงสัย
ใช่
เพราะเห็นว่าการนอนเกี่ยวกับความอ้วนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
พวกเราไม่ได้ทานเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ
ยิ่งในช่วงของการทำงานเราจะไม่ทานอาหารกันเลย แต่น้ำน้อย ควรจะ
อืม
ควรจะทำยังไงดีคะกับวิธีการทานน้ำ
เรื่องทานจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้แต่แต่ถ้าในที่สุดต้องปรึกษาแพทย์นะคะเพราะหนูดีกับคุณปูเป้ก็ไม่ใช่แพทย์นะแต่เราจะฟังแล้วเราก็จะแบบเออเราช่วยคิดได้แต่ว่าในความในความคิดเห็นหนูดีนะคะข้อแรกก็คือว่าบางทีถึงทานน้อยแต่อาหารมันแคลอรี่สูงจริงๆเช่นเป็นอาหารทอดหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยถึงทานน้อยก็อ้วนได้แล้วถึงตัวไม่อ้วนก็อาจจะเป็นแบบที่บางทีคุณหมอเขาเรียกว่าอ้วนแอบแฝงเนาะอ้วนหลบในก็คือว่า
อืม
ร่างกายไม่อ้วนแต่ว่าคอเลสเตอรอลสูงอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะหลายๆคนก็เป็นบางทีเป็นพันธุกรรมด้วยเนาะแต่ว่าถ้าดูใน เนื้อหาของอาหารเนี่ยก็ต้องดูว่าถึงแม้ทานน้อยแต่แคลอรี่สูงหรือเปล่า อันที่สองคือช่วงที่ไม่ทานอาหารเลยหนูดีเองก็เป็นถ้าหนูดีจะขึ้นบรรยายหรืออะไรเนี่ยหนูดีทานไม่ลงเอง ก็ดื่มน้ำเปล่าได้ค่ะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆได้ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร บางคนอาจจะบอกว่าถือโอกาสทำที่เขาเรียกว่า ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting ไปเลย ช่วงนั้นก็ต้องก็ต้องลองดู
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ทุกอย่างปรึกษาแพทย์ดีที่สุด เพราะว่าตัวหนูดีเองอะค่ะ
ค่ะ
เวลาจะทำอะไรใหม่ๆ หนูดีตรวจเลือดใหม่หมดเลยนะคะ ไว้ก่อนที่จะทำก่อนที่จะเปลี่ยนอาหาร แล้วก็ปรึกษาแพทย์ตลอดว่าสิ่งที่หนูดีทำอันนี้ถูกไหมปรึกษาโภชนากร ซึ่งตามโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามได้บางทีเป็นเพื่อนๆกัน
ค่ะ
เพื่อนเป็นหมอเพื่อนเป็นโภชนากรก็ถามเขาได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการปรับอะไรเนี่ยดีอยากให้ลองปรึกษาแพทย์เจาะเลือดตรวจเลย ว่าตอนนี้สถานการณ์เลือดเป็นยังไง เช่นคอเลสเตอรอลสูงไหมไตรกลีเซอไรด์สูงไหม สมดุลของโปรตีนเป็นยังไง ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย เราก็กลับมาตรวจซ้ำอีกรอบว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีผลดีหรือผลเสียกับร่างกาย ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าอันเนี้ยเวอร์ จริงๆไม่ได้เสียเวลาเยอะเลยค่ะ เข้าไปเจอคุณหมอไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ตรวจเก็บไว้ อย่างหนูดีเองเนี่ยตรวจไว้เมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้ว เดี๋ยวก็จะกลับมาตรวจอีกรอบ เพราะว่าดีปรับอาหารทั้งหมด ปรับไลฟ์สไตล์ทั้งหมด
อืม ค่ะ
แล้วไตรกลีเซอไรด์ยังสูง คอเลสเตอรอลดีลดลง
อืม
มันก็ช่วยให้เรารู้ตัวว่าทางวิทยาศาสตร์มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆในร่างกายเราไม่ต้องเดา
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะด้วยนะคะ ก็อยากอยากอยากให้ลองปรึกษาแพทย์ทั้งแม่ลูกเลย จะดีที่สุดเนาะสบายใจ
นะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะค่ะ สวัสดีค่ะ
We love to share.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ